สลับสลับแล้วจะดูดวงลุงพลฟังดีๆนะครับจะดูดวงลุงพลชะตาลุงพลจะเป็นไปตามไพ่สองสำรับนี้ หนึ่งสำรับให้ลุงพลเลือกไพ่สิบใบ มันอยู่ในสิบใบนี้ แล้วผ่านไปแค่วินาทีเดียวหมอหนุ่มยังนั่งอยู่นี้ทุกอย่างยังไม่เปลี่ยนตัวแปรต้นตัวแปรตามบรรยากาศยังเหมือนเดิมลุงพลผ่านไปสิบวิลุงพลจับอีกสิบใบ นี่คือชะตาลุงพลอีกสิบ สิบใบนะคืออนาคตลุง
เบาหน่อยเบาหน่อย
ผมถามว่า ผมถามว่า ไพ่สองสำรับนี้มันจะเหมือนกันไหม ใครบอกเหมือนพิมพ์เหมือนใครบอกไม่เหมือนพิมพ์ไม่เหมือน ต่างกันแค่วิเดียวนะครับจับปุ๊บวางสิบใบนี่อนาคตลุงพลจับอีกวางปุ๊บสิบใบนี่อนาคตลุงพลคุณว่าเหมือนกันไหมใครว่าเหมือนพิมพ์เหมือนพันเก้าไปแล้วสองพันแล้วเดี๋ยวบอกเลขสองพันสิบหกไม่เหมือนเหมือนไหม ข้าวหอมกินให้รวยบอกเหมือน จับสิบใบวางแล้วสำรับเดียวกับสำรับใหม่นะครับไม่ใช่สำรับเดียวจับอีกสิบใบวางคุณว่าเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนอ่ะมีเหมือนมีเหมือนหลุดมาไม่เป็นไรไม่มีผิดนะครับมันคือความคิดของคุณอ่าแต่หลายคนตอบไม่เหมือนผมก็คิดว่ามันไม่เหมือน แล้วคุณเชื่อได้ไงว่าไพ่สิบใบเนี้ยจะกำหนดชะตาลุงทั้งที่ลุงจับพร้อมๆกันจับพร้อมกันก็ได้อะ ไม่ต้องต่างวินึงก็ได้จับพร้อมกันจับหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบชะตาลุงแล้วคุณว่ามันแม่นได้ไง ถูกไหมครับการจับเซียมซีเสี่ยมสี่สามครั้งแล้วไม่มีหมายเลขมันเป็นสามแปลว่าได้เกิดได้มีในทางฮวงจุ้ยนะครับแล้วจับสามครั้งไม่มีตัวเลขมันเป็นกุศโลบายธรรมองค์พ่อปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของผมนะครับใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เขาจะบอกลุงพลว่าชะตามึงอะนะครับชะตาของมึงอะชัยพลวิภาอยู่ในกำมือมึงมึงไม่ต้องไปพึ่งหมอดู ไม่ต้องพึ่งเซียมซีจบไหม ว้าอ่ะอ่ะอ่ะใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะกูไม่รู้หรอกกูไม่ได้ดูคลิปนี้นะกูก็พูดไปแหละมึงถามมากูก็ตอบ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งหกแปดเก้าเอา หนึ่งหกแปดเก้าใครเห็นด้วยกดหนึ่งหกแปดเก้า ชะตามึงอะมาอยู่กับเซียมซีมาอยู่กับไพ่ดูดวงมาอยู่กับอะไรทั้งนั้นอยู่กับตัวมึงกับป้าแตนนั่นแหละเมียมึง ชีวิตเราอยู่กับเมียนะเว้ยถ้าเราถ้ามันไม่พอใจจะตายมึงตายเลยนะเอาตลอดให้กินลุงพลขี้แตกทั้งทั้งคืนเลย ถูกไหมครับชะตาเราอยู่ตัวเราและเมียเราน่ะหนึ่งหกแปดเก้าโอเคเห็นด้วย ทุกคนโอ้สองขอบคุณสองพันหนึ่งหกร้อยอาบอกนะครับ เอ่อทะเบียนรถน้องอ้อรัตนาดาเหลาใช่ไหมนะครับคือผมไปแก่งกระเบาไปไหว้ปู่แล้วก็ไปแก้ชงนะตรงนั้นจะมีที่แก้ชงนะครับจะมีเคสสิบสองราศีนะใครเชื่อเข้าไปน้องเขาก็ทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่พี่กล้วยใช่ไหมน้องผู้ชายที่ร้องคู่กันน่ะก็จะไปเหมือนกันผมจะพาไปออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับ เข้าใจนะครับเขาก็ไปแก้ชงแล้วกลับมางูดำมันเลื้อยผ่านองค์นี้เลื้อยสวยเลยครับเลื้อยเหมือนปู่แหละสีดำถามโจ้ได้โจ้ไปด้วยนะครับแล้วน่าจะมีไลฟ์สดอยู่ในช่องยายลองเลื้อยผ่านนะครับเลขทะเบียนรถของน้องเขาคือสี่หก แปดเก้าใช่สี่หกแปดเก้าเลขทะเบียนน้องเขาน่าจะเป็นนิสสันอเมร่าสีขาวมุก สี่หกแปดเก้าเลขทะเบียนรถน้องนะครับบอกเลขทะเบียนเฉยๆนะครับอย่าไปเล่นนะครับหวยอ่ะนะครับไม่แนะนำนะครับนะ จัดเยอะๆหน่อยนะครับ เข้าใจนะตามสัญญาแล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับยังไม่มีเรื่องเดี๋ยวไปหาเรื่องที่อื่นต่อสวัสดีครับ
อ่าครับผม
นะครับผม
นะให้พี่หนุ่ม นะตามนี้
ก็
เจ็บคอเลยครับ
ก็ก็ต้องลงเลยครับเพราะว่าบอกเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องลงอ่ะมันร้อน อ่าลงก่อนแล้วขึ้นใหม่
ครับผมนี่นะครับก็
ขอบคุณครับก็
สองพัน
คลิปนี้นะครับก็
เฮเดก็ได้บอกไปแล้วครับก็ทำตามสัญญาครับหมอหนุ่มก็จะลงเลยนะครับเพราะว่า
มาแล้วนะครับ นี่นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอ
มันเจ็บคอ นะครับเพราะว่าเฮีย
เมื่อยว่าว
จบไว้แต่เพียง
เด
เมื่อยว่าวแล้วคือเจ็บคอแล้ว
เท่านี้นะครับ
บอกทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้พูดแทนหมอหนุ่มเลยครับหมอหนุ่มก็
ก็เคดีก็มาให้ความรู้อีกแล้วนะครับก็ขอ
ได้จบเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะว่า
ขอบคุณนะครับ
ทนายสมเกียรติบอกว่าหมอหนุ่ม รูดปากห้ามพูดห้ามพูดครับ